องค์กรที่ยึดมั่นในคุณธรรม ความมีมาตรฐานความเป็นเลิศ ให้เป็นที่ยอมรับ เชื่อถือและศรัทธา และให้บริการด้วยใจ สร้างสรรค์นวัตกรรมที่ทันสมัย เพื่อให้คนไทยทุกคน ทดสอบถึงการศึกษาทดสอบและประเมินผลให้คนในทุกชนชั้นเท่าเทียมกัน ศูนย์กลางทางการศึกษาเที่ยงตรงมั่นคงทุกครามาตรฐานเพื่อคนไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชน หรือที่มีชื่อย่อว่า สทศ เป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบริหารจัดการ และดำเนินการเกี่ยวกับการศึกษา วิจัย พัฒนา และให้บริการทางการประเมินผลทางการศึกษา และทดสอบการศึกษาอย่างต่อเนื่องค่ะ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ O-NET เป็นการทดสอบเพื่อวัดความรู้และความคิดตามมาตรฐานการเรียนรู้ในหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ ให้กับนักเรียนที่กำลังศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก รวมทั้งนักเรียนเทียบเท่าในแต่ละระดับชั้นค่ะ สำหรับวีดิทัศน์ชุดนี้นะคะ จัดทำขึ้นเพื่อใช้ในการบริหารการทดสอบให้เป็นไปตามมาตรฐานการทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ ซึ่งเป็นมาตรฐานเพื่อการประกันคุณภาพว่า ระบบการบริหารการทดสอบมีความชัดเจน สามารถปฏิบัติได้จริง มีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับ และเชื่อถือได้ในระดับชาติและระดับนานาชาติ และให้การบริหารการทดสอบในระดับสนามสอบและห้องสอบเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ โดยเฉพาะกรรมการคุมสอบ ขอให้ปฏิบัติตามวิธีการทำงานของกรรมการคุมสอบอย่างเคร่งครัดในทุกวิชาที่มีการสอบ เราไปติดตามชมกันนะคะว่าคณะกรรมการระดับสนามสอบประกอบไปด้วยใครบ้าง และวิธีการทำงานของกรรมการคุมสอบเป็นอย่างไร เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
คณะกรรมการระดับสนามสอบ มีตำแหน่งที่สำคัญประกอบด้วย หนึ่ง หัวหน้าสนามสอบ หัวหน้าสนามสอบเป็นประธานศูนย์เครือข่าย ผู้ที่ศูนย์สอบพิจารณาแต่งตั้งตามความเหมาะสม สอง กรรมการกลาง อัตราหนึ่งคนต่อสามห้องสอบ สนามสอบที่มีขนาดใหญ่ที่มีหลายโรงเรียนมาสอบร่วมกัน สามารถแต่งตั้งกรรมการกลางฝ่ายประชาสัมพันธ์ ฝ่ายพยาบาล และตำแหน่งอื่นๆ โดยพิจารณาตามความเหมาะสม และบริหารจัดการภายในวงเงินจัดสรรที่ได้รับ สาม กรรมการคุมสอบ อัตราสองคนต่อหนึ่งห้องสอบ กรรมการคุมสอบในแต่ละห้องสอบให้มาจากต่างโรงเรียนกัน และกรรมการคุมสอบไม่คุมสอบนักเรียนตนเอง สี่ นักการภารโรง อัตราหนึ่งคนต่อห้าห้องสอบ ห้า เจ้าหน้าที่อื่นๆ เช่น เจ้าหน้าที่ตำรวจ หัวหน้าตึก สามารถพิจารณาแต่งตั้งเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมตามความเหมาะสม เพื่อดูแลความเรียบร้อยในสนามสอบ วิธีการทำงานของกรรมการคุมสอบ ก่อนเวลาสอบ สามสิบ นาที หนึ่ง รายงานตัวต่อหัวหน้าสนามสอบ สอง รับ หนึ่ง ซองแบบทดสอบ สอง ซองกระดาษคำตอบ สาม ใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบ สทศสอง มีสองแผ่นต่อวิชา และตรวจสอบซองแบบทดสอบว่าชำรุด หรือมีการเปิดซองแบบทดสอบก่อนหรือไม่ พร้อมทั้งตรวจสอบใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบ สทศสอง ซองแบบทดสอบ และซองกระดาษคำตอบว่าตรงกับวิชาที่จะสอบ หากพบปัญหาให้รายงานหัวหน้าสนามสอบทันที ก่อนเวลาสอบ ยี่สิบ นาที ตรวจสอบความเรียบร้อยภายในห้องสอบ เช่น บอร์ดนิทรรศการ อุปกรณ์หนังสือเรียน รวมทั้งสิ่งสนับสนุนที่มีเนื้อหาที่อาจส่งผลต่อความไม่โปร่งใสในการสอบ หากพบเห็นให้แจ้งหัวหน้าสนามสอบเพื่อดำเนินการแก้ไข ก่อนเวลาสอบ สิบห้า นาที ให้กรรมการคุมสอบ ยืนประจำที่ประตูเพื่อตรวจหลักฐานของผู้เข้าสอบก่อนอนุญาตให้เข้าห้องสอบ ซึ่งปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ตรวจดูบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวนักเรียน หากไม่มีให้ติดต่อหัวหน้าสนามสอบ สอง ตรวจดูรูปในบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรประจำตัวนักเรียน เทียบกับตัวผู้เข้าสอบว่าเป็นบุคคลเดียวกัน จึงอนุญาตให้เข้าสอบ สาม ตรวจดูอุปกรณ์ของผู้เข้าสอบ อนุญาตให้ผู้เข้าสอบ นำเฉพาะปากกา ดินสอ สอง บี ยางลบ และกบเหลาดินสอเท่านั้นเข้าห้องสอบ สี่ แจ้งให้ผู้เข้าสอบ นั่งที่โต๊ะให้ตรงตามรายชื่อและหมายเลขที่นั่งสอบ โดยดูจากสติกเกอร์บนโต๊ะ และแผนผังที่นั่งสอบหน้าห้อง ก่อนเวลาสอบ สิบ นาที หนึ่ง แจ้งตารางสอบ ระเบียบการสอบ และแจ้งให้ผู้เข้าสอบ ใช้ปากกาในการกรอกข้อมูล ใช้ดินสอดำ สอง บี ในการระบาย และในกรณีที่มีการแก้ไข ให้ใช้ยางลบ ลบให้สะอาด สอง ให้กรรมการคุมสอบ นำซองบรรจุแบบทดสอบ แสดงให้ผู้เข้าสอบทั้งห้องได้เห็นว่า ซองอยู่ในสภาพเรียบร้อย สาม ให้ผู้เข้าสอบสองคนที่เป็นสักขีพยาน ลงลายมือชื่อเพื่อยืนยันความเรียบร้อยของซองแบบทดสอบ ในใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบ สทศสอง ทั้งสองแผ่น สี่ กรรมการคุมสอบ แจกกระดาษคำตอบให้กับผู้เข้าสอบ เรียงตามลำดับเลขที่นั่งสอบ จากน้อยไปหามากเป็นรูปตัวยู ตามที่สทศ ได้จัดเรียงมาให้แล้ว ห้า เมื่อแจกกระดาษคำตอบครบทั้งหมด ให้แจ้งผู้เข้าสอบทุกคนปฏิบัติพร้อมกันตามลำดับดังนี้ ห้าจุดหนึ่ง ตรวจสอบรายชื่อบนหัวกระดาษคำตอบ ว่าตรงกับชื่อตนเองและข้อมูลต่างๆบนหัวกระดาษคำตอบ ว่าถูกต้อง หากไม่ถูกต้องต้องแจ้งกรรมการคุมสอบทันที ห้าจุดสอง ให้ผู้เข้าสอบ ลงลายมือชื่อในช่อง ลายมือชื่อผู้เข้าสอบ ก่อนเวลาสอบ ห้า นาที หนึ่ง แจกแบบทดสอบ โดยยังไม่ให้ผู้เข้าสอบเปิดแบบทดสอบ กรรมการคุมสอบแจกแบบทดสอบให้ผู้เข้าสอบตามลำดับเลขที่นั่งสอบ จากน้อยไปหามากเป็นรูปตัวยู สอง ให้ผู้เข้าสอบกรอกชื่อสกุล เลขที่นั่งสอบและสถานที่สอบ บนหน้าปกแบบทดสอบด้วยปากกา เมื่อถึงเวลาสอบ หนึ่ง แจ้งให้ผู้เข้าสอบ เปิดแบบทดสอบได้ สอง แจ้งให้ผู้เข้าสอบ เปิดนับจำนวนหน้าของแบบทดสอบว่าครบถ้วน หากแบบทดสอบหน้าใดหรือข้อใดพิมพ์ไม่ชัดเจน ให้แจ้งกรรมการคุมสอบ เพื่อเปลี่ยนแบบทดสอบฉบับใหม่ทันที สาม ประกาศให้ผู้เข้าสอบ อ่านคำชี้แจงให้เข้าใจ และเริ่มทำแบบทดสอบ โดยย้ำให้ชัดเจนว่า ให้ระบายคำตอบด้วยดินสอดำ สอง บี เท่านั้น หลังจากการสอบผ่านไปแล้ว สามสิบ นาที หนึ่ง กรรมการคุมสอบ นำใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบ สทศสอง ทั้งสองแผ่น ให้ผู้เข้าสอบลงชื่อ และย้ำว่าให้ผู้เข้าสอบลงลายมือชื่อให้เหมือนกับในกระดาษคำตอบ สทศหนึ่ง สอง ระหว่างที่ผู้เข้าสอบลงลายมือชื่อ กรรมการคุมสอบต้องตรวจสอบข้อมูลของผู้เข้าสอบบนกระดาษคำตอบว่าถูกต้อง และให้กรรมการคุมสอบลงลายมือชื่อในช่อง ลายมือชื่อกรรมการคุมสอบ สาม เก็บแบบทดสอบและกระดาษคำตอบของนักเรียนที่ขาดสอบกลับคืน สี่ ไม่อนุญาตให้ผู้เข้าสอบที่มาสายเกิน สามสิบ นาทีเข้าห้องสอบ ผู้เข้าสอบที่มาสาย ภายใน สามสิบ นาทีหลังจากที่เริ่มสอบไม่ว่ากรณีใดๆ จะไม่ได้รับการต่อเวลาสำหรับการสอบในวิชานั้นๆ
ข้อปฏิบัติของกรรมการคุมสอบในระหว่างการสอบ หนึ่ง ห้ามกรรมการคุมสอบแก้ไขแบบทดสอบ หรืออธิบายใดๆเพิ่มเติมจากคำชี้แจงในแบบทดสอบ เว้นแต่จะได้รับแจ้งจากหัวหน้าสนามสอบ สอง ห้ามผู้เข้าสอบและกรรมการคุมสอบนำแบบทดสอบและกระดาษคำตอบออกไปจากห้องสอบ แบบทดสอบถือเป็นเอกสารลับทางราชการและเป็นสมบัติของสทศ สาม ห้ามผู้เข้าสอบและกรรมการคุมสอบ จดบันทึกข้อความใดๆออกจากห้องสอบเป็นอันขาด สี่ ห้ามกรรมการคุมสอบทำสำเนาแบบทดสอบด้วยวิธีการถ่ายภาพ ถ่ายเอกสาร และวิธีการอื่นๆโดยเด็ดขาด ห้า ห้ามกรรมการคุมสอบใช้โทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์สื่อสาร และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด หก กำกับการสอบในห้องสอบตลอดเวลา ยกเว้นมีเหตุสุดวิสัย จะต้องมีกรรมการอย่างน้อยหนึ่งคนอยู่ในห้องสอบ เจ็ด งดทำกิจกรรมที่อาจส่งผลให้เกิดการทุจริต หรือรบกวนผู้เข้าสอบ เช่น พูดคุยเสียงดัง เล่นไลน์ เล่น เฟซบุ๊ก ทำงานส่วนตัว อ่านหนังสือ เป็นต้น แปด ประกาศเวลาให้ผู้เข้าสอบทราบในแต่ละวิชาดังนี้ ครั้งที่หนึ่ง เมื่อการสอบผ่านไปหนึ่งชั่วโมง ครั้งที่สอง ก่อนหมดเวลาสอบ ห้า นาที ครั้งที่สาม เมื่อหมดเวลาสอบ และเมื่อหมดเวลาสอบแล้ว กรรมการคุมสอบต้องทำอย่างไรบ้าง ไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
เมื่อหมดเวลาสอบ หนึ่ง ประกาศให้ผู้เข้าสอบวางดินสอหรือปากกาและหยุดทำแบบทดสอบ และตรวจสอบความเรียบร้อยของกระดาษคำตอบ สอง ให้ผู้เข้าสอบวางกระดาษคำตอบบนแบบทดสอบ สาม ห้ามผู้เข้าสอบลุกจากที่นั่ง จนกว่ากรรมการคุมสอบจะอนุญาต สี่ กรรมการคุมสอบตรวจสอบการกรอกข้อมูลของผู้เข้าสอบบนปกแบบทดสอบ การกรอกข้อมูลและการระบายบนหัวกระดาษคำตอบให้ครบถ้วนและถูกต้อง ควรกรอกข้อมูลและควรระบายบนหัวกระดาษคำตอบให้ครบถ้วนและถูกต้อง ห้า กรรมการคุมสอบคนที่หนึ่ง เก็บกระดาษคำตอบ กรรมการคุมสอบคนที่สอง เก็บแบบทดสอบ หก เมื่อเก็บแบบทดสอบและกระดาษคำตอบเรียบร้อยแล้ว ประกาศให้ผู้เข้าสอบ ลุกออกจากห้องสอบอย่างเป็นระเบียบ เจ็ด กรรมการคุมสอบ ตรวจสอบจำนวนและความถูกต้องของแบบทดสอบ และบรรจุลงซอง แปด กรรมการคุมสอบ ตรวจนับจำนวนกระดาษคำตอบ เทียบกับใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบ สทศสอง และตรวจสอบการกรอกข้อมูลบนกระดาษคำตอบ เก้า ใช้ใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบ สทศสอง ที่ระบุ สำหรับสนามสอบใช้หุ้มกระดาษคำตอบ และส่งคืน สทศ หุ้มกระดาษคำตอบทั้งหมด ใช้กระดาษแข็งปิดด้านบน ล่าง และบรรจุลงในซองกระดาษคำตอบ และกรอกข้อมูลบนซองกระดาษคำตอบให้เรียบร้อย โดยยังไม่ต้องปิดผนึกซองกระดาษคำตอบ สิบ นำซองแบบทดสอบ ซองกระดาษคำตอบ และเอกสารการสอบ ส่งกรรมการกลาง สิบจุดหนึ่ง ซองกระดาษ